เสียงคลื่นลมที่หาดเขาหลักพังงาวันนี้อาจจะฟังดูเอ่อสงบนะคะ แต่พอย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สี่สิบเจ็ด เนี่ย ที่นี่คือเอ่อจุดศูนย์กลางของโศกนาฏกรรมสึนามิครั้งใหญ่เลยค่ะ ที่พรากชีวิตคนไปเป็นพันๆเลยค่ะ ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ก็เลยจะพาไปสำรวจอีกด้านหนึ่งของความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นนะคะ คือเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงแปลกๆ ที่หลายคนบอกว่าได้ยินตอนกลางคืน ทั้งเสียงคนวิ่งหนีเสียงคลื่นแรงๆ หรือแม้แต่แบบเสียงกรีดร้องจากทะเลนะคะ มันเหมือนเป็นเสียงสะท้อนของความสูญเสียที่ยังเอ่อยังค้างคาอยู่
ครับ ความสูญเสียมันใหญ่มากจริง ๆ ครับ แล้วก็เกิดขึ้นเร็วมากด้วย มันก็เป็นธรรมดานะครับที่เหตุการณ์ระดับนี้จะทิ้งร่องรอยไว้ ไม่ใช่แค่เอ่อสิ่งก่อสร้างหรือสภาพแวดล้อม แต่ในความรู้สึกความทรงจำแล้วก็กลายเป็นเรื่องเล่าในชุมชนด้วยครับ เรื่องราวพวกนี้มันฝังรากลึก ไม่ใช่แค่เพราะมันน่ากลัวนะฮะ แต่เพราะมันผูกกับประสบการณ์ร่วมของความเจ็บปวด การสูญเสีย ครั้งใหญ่นั่นเอง
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราได้มาค่ะ คือเรื่องความเชื่อของชาวบ้านที่เขาว่ากันว่า ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น
อืม ครับ
เขาเชื่อกันว่าส่วนหนึ่งก็เพราะเป็นการตายที่กระทันหัน ไม่ทันรู้ตัว แล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนอาจจะไม่ได้รับเอ่อการทำพิธีศพหรือส่งวิญญาณให้ถูกต้องตามประเพณี
ครับผม
ก็เลยทำให้เกิดเป็นเสียงแปลก ๆ ที่ได้ยินกันตอนกลางคืน อย่างเสียงวิ่งหนีตาย หรือเสียงร้องไห้ที่เอ่อปนๆมากับเสียงคลื่นนะคะ
ครับ ถ้ามองในมุมเอ่อจิตวิทยาหรือว่าวัฒนธรรม มันก็พอมีคำอธิบายนะครับว่าทำไมความเชื่อแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้ง่ายหลังโศกนาฏกรรมใหญ่ ๆ คือมันเป็นนกลไกอย่างหนึ่งในการพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกินจะรับไหว การสูญเสียที่มันฉับพลันรุนแรง มันสร้างบาดแผลทางใจหรือทรมาที่ลึกซึ้งมากครับ การมีเรื่องเล่าถึงวิญญาณที่ยังติดค้าง เพราะว่าเอ่อยังไม่ได้ไปสู่สุคติตามความเชื่อเรื่องพิธีกรรมเนี่ย มันก็ช่วยอธิบายความรู้สึกหวงหวงๆความไม่สมบูรณ์ หรือความรู้สึกว่า เออ มันมีบางอย่างยังไม่คลี่คลายหลังเหตุการณ์นั้นได้เหมือนกันครับ
ซึ่งเรื่องเล่าพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าลอยๆมานะคะ มีกรณีศึกษาที่อืมน่าสนใจเหมือนกันจากข้อมูลค่ะ เป็นเรื่องของพนักงานโรงแรมคนหนึ่งในพื้นที่ที่เจอเรื่องนี้กับตัวเองจนถึงขั้นต้องลาออกเลย
อ๋อครับ
เล่ากันว่าคืนหนึ่งดึกมากแล้วค่ะ ประมาณตีสองได้ มีแขกชาวต่างชาติมาเคาะประตูห้องพัก บอกว่าต้องการผ้าเช็ดตัวเพิ่ม พนักงานก็หันหลังไปหยิบให้แป๊บเดียวเองค่ะ พอกลับมาอีกทีอ้าว แขกคนนั้นหายไปแล้ว ประตูห้องพักก็ล็อกจากข้างในเหมือนเดิมเลย โอ้ฟังแล้วก็เอ่อขนลุกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับครับ
ถ้าเป็นเราเจอแบบนั้นคง เอ่อทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
เรื่องแบบนี้แหละครับที่ทำให้ตำนานมันดูมีน้ำหนักขึ้นมา แล้วก็ถูกเล่าต่อๆกันไปเรื่อยๆ เรื่องเล่าส่วนบุคคลที่ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานเนี่ย มันช่วยเสริมพลังให้ความเชื่อเดิมที่มีอยู่แล้วทำให้เรื่องวิญญาณวนเวียนมันดูจับต้องได้มากขึ้นนะฮะ มันสร้างความขัดแย้งหรือ contrast ที่น่าสนใจมาก ระหว่างภาพหาดเขาหลักที่สวยงามเงียบสงบตอนกลางวัน กับบรรยากาศที่อาจจะชวนให้รู้สึกเอ่อวังเวงหรือน่ากลัวเมื่อความมืดมาเยือน มันสะท้อนแนวคิดเรื่องพื้นที่ที่แบบว่าเก็บงำความทรงจำอันเจ็บปวดเอาไว้ แม้ภายนอกจะดูฟื้นฟูแล้วก็ตามครับ
แล้วพอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาลองต่อต่อกันดู ตั้งแต่โศกนาฏกรรมสึนามิ ความเชื่อเรื่องวิญญาณที่ยังไปไม่สงบ เพราะพิธีกรรมที่ไม่สมบูรณ์ เสียงประหลาดต่างๆ จนถึงเอ่อประสบการณ์ตรงของพนักงานโรงแรมเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพรวมอะไรเกี่ยวกับเขาหลักบ้างคะ มันเหมือนกับว่าสถานที่แห่งนี้มีสองมิติอยู่คู่กันจริง ๆ นะคะ ด้านหนึ่งคือความสวยงามตามธรรมชาติ อีกด้านก็คือความทรงจำที่มันหนักอึ้งจากอดีต อย่างที่แหล่งข้อมูลหนึ่งเขาสรุปไว้น่าคิดดีค่ะว่า เขาหลักอาจสวยงามในยามกลางวัน แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า คลื่นอาจพาเอาบางสิ่งกลับมา
ใช่ครับ ซึ่งจุดนี้มันนำไปสู่คำถามที่เอ่อลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องผีสางนะครับ เรื่องเล่าเหล่านี้แม้จะดูเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่มนุษย์หรือชุมชน ใช้รับมือกับความบอบช้ำทางใจ หรือทรมาและความสูญเสียครั้งใหญ่ ๆ นะครับ มันคือการแสดงออกของความเศร้า ความกลัว หรือความพยายามที่จดจำผู้ที่จากไปในรูปแบบหนึ่งหรือเปล่า แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ตัวภูมิทัศน์เองเนี่ย นอกจากร่องรอยทางกายภาพที่ค่อยๆ จางไปแล้ว มันสามารถแบกรับหรือบันทึกความทรงจำของโศกนาฏกรรมไว้ในมิติอื่น ๆ ได้ไหม เช่น ผ่านเรื่องเล่า ความเชื่อ หรือความรู้สึกที่ผู้คนมีต่อสถานที่นั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง อืม นี่เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อไม่น้อยเลยครับผม